สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสร้างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผมครับ กะสวัสดียามค่ำยามแลงเนาะครับเนาะครับผมมื้อนี้กะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันครับผมกะมีลาบเป็ดเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ ลาบเป็ดกับ แกงเห็ดขมครับผมแกงเห็ดขมนี่ก็เฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วลาบเป็ดก็ได้ซื้อเขาเจ้ามาครับผม มื้อนี้ก็มีลาบเป็ดกับแกงเห็ดขมเลยครับผม ครับผม มากินแซ่บๆนำกันครับผม ครับผมค่ำคืนนี้กะ อยู่กินข้าวผู้เดียวเนาะครับเนาะก็คือก็ขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผม ก็ได้ถ่ายทำคลิปเล็กๆสั้นๆน้อยๆมาให้เบิ่งครับผมเพื่อกินฮอดคิดถึงกันครับผม ก็ให้กินข้าวไปนำเทิงขายของอยู่ร้านนี้เนาะครับเนาะ ก็ กินผู้เดียวครับมื้อนี้ก็ได้ มีแกงเห็ดแหน่ ลาบเป็ดนำแหน่ครับผมไปตลาดมาเมื่อกี้นี่ครับผม ก็ได้ซื้อเห็ดมาแกงเนาะครับเนาะก็บ่ได้ไปเก็บเองหรอกครับผม ก็ซื้อเขาเจ้ามาเฮ็ดก็ได้ก็เอามาแกงแกงเองครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะอาหารแลงมื้อนี้ก็ได้ครับผม